ให้คนป่วยได้พักผ่อนอย่างสบาย ฉันจะมาที่นี่เป็นประจำ เปลี่ยนแล้ว ขอบคุณ ซูเฉียนเฉียน คุณทำอย่างนี้ มันคุ้มค่าจริงเหรอ คุ้มค่า ฉันเป็นเด็กกำพร้า ตายก็ช่างเถอะ แต่หลิงเซียวเขาไม่เหมือนกัน เขายังมีหนทางอีกยาวไกล เทียบกับฉันคนนี้ คนป่วยระยะสุดท้าย เขาต้องการมากกว่า ดวงตาที่แข็งแรงนี้ หยวนหยวน คุณสัญญากับฉัน อย่าบอกเขา คือฉันที่บริจาคกระจกตา ให้เขาได้ไหม โอเค ฉันจะสัญญา
我答应你。
ซูเฉียนเฉียนบริจาคกระจกตาให้หลิงเซียวพี่ชาย บริจาคกระจกตา เธอถึงกับรักหลิงเซียวพี่ชาย รักจนถึงระดับนี้ แต่ทำไมเธอถึงต้องปิดบังความจริง ถึงจะไม่รู้ทำไมเธอถึงทำอย่างนี้ แต่ถ้าอย่างนั้น ซูเฉียนเฉียนไม่อยากให้หลิงเซียวพี่ชายรู้ความจริง ขอโทษทีแล้วกัน ฉันก็แค่ทำตามน้ำ เอาคะแนนคนดีนี้ไป วันนี้อากาศดีจริงๆ คุณฝูโชคดีจริงๆ โชคดีที่กระจกตานี้มาทันเวลา ถ้าเลื่อนออกไปอีกนิด ตาของคุณคงรักษายากแล้ว คุณสามารถบอกฉันได้ไหม ใครคือผู้บริจาคให้ฉัน กระจกตาเหรอ อันนี้เรามักจะเป็นแบบไม่เปิดเผยตัว เราก็ไม่รู้ คุณต้องพักผ่อนให้ดี ไม่ว่าใครก็ตาม รอให้ฉันออกจากโรงพยาบาลก่อน ต้องรีบหาคนให้เจอ ผู้มีพระคุณคนนี้ ขอบคุณเขาให้ดี หลิงเสี่ยว ถึงฉันจะไม่สามารถมองเห็นได้อีก ใบหน้าของคุณ แต่ได้ยินเสียงของคุณ ฉันก็ดีใจมากแล้ว เชียนเฉียน เป็นคุณเหรอ เชียนเฉียน ฉันรู้ว่าคุณจะไม่ทิ้งฉัน ใครเหรอ มองไม่เห็นเหรอ ขอโทษ ซูเฉียนเฉียน หลิงเซียวพี่ชาย เซินม่าน ทำไมถึงเป็นคุณ ตาของคุณ ฉันไม่ได้เป็นอะไร หลิงเซียวพี่ชาย รู้ว่าคุณจะกลับมามองเห็นอีกครั้ง จริงๆ ดีมาก
你是说？
หรือว่าคนที่บริจาคกระจกตาให้ฉัน คือคุณ แค่ช่วยคุณได้ ฉันก็ดีใจมากแล้ว ขอบคุณคุณเซินม่าน ความกรุณาของคุณ ฉันจะคืนให้คุณแน่นอน หลิงเซียวพี่ชาย ฉันไม่อยากให้คุณคืนอะไรกับฉัน คุณรู้ดี ฉันรักคุณ ทุกอย่างนี้เป็นสิ่งที่ฉันยินดีทำเอง ไม่ได้ ไม่ได้ เซินม่าน ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ คุณเคยมีพระคุณต่อฉัน ฉันจะตอบแทนคุณแน่นอน แต่เฉียนเฉียนคือภรรยาของฉัน เธอคือคนที่ฉันรัก ตำแหน่งของเธอไม่มีใครสามารถแทนที่ได้ ฉันรู้ แม้ว่าไม่มีโชคชะตาจะกลายเป็นภรรยาของคุณ แต่ฉันแค่อยากอยู่เคียงข้างคุณ แม้ว่าแค่เซลล์กระจกตาของฉันก็ยังดี ดวงตาของคุณ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อฉัน คุณพักฟื้นที่โรงพยาบาลให้ดีเสียก่อน รอให้ฉันกลับบ้าน จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ฉันจะกลับมาเพื่อดูแลคุณ หลิงเซียวพี่ชาย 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 ซูเฉียนเฉียน ตอนนี้ฉันได้แทนที่พระคุณของคุณ ฉันมีวิธีมากมายทำให้เขาลืมคุณ คุณก็แค่รอเถอะ ถูกทอดทิ้งอย่างสิ้นเชิงเถอะ มาระวังหน่อยนะ เฉียนเฉียน ฮวนเกียว คุณแน่ใจหรือว่าต้องทำแบบนี้ ฉันเข้าใจหลิงเซียวมากเกินไป ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ เขาจะไม่ยอมแพ้ที่จะหย่ากับฉัน นางเอกของเรื่อง พวกคุณทำอะไรอยู่ ตามที่คุณเห็น พวกคุณทำอะไรอยู่ พระเอกของเรื่อง ยูฟานคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เป็นไร ทำไม ทำไมคุณถึงต้องทำแบบนี้ ทำไม ฉันคิดว่าฉันอยู่ที่โรงพยาบาล พูดชัดเจนมาก แต่ตามันหายดีแล้วนะ แล้วอย่างไร ฉันไม่รักคุณแล้ว เป็นไปไม่ได้ คุณหลอกฉัน
骗我的，你是骗我的，
ใช่ไหม คุณต้องเผชิญกับความจริง ถ้าฉันยังสามารถอยู่กับคุณในช่วงที่อ่อนแอและไม่มีทางออก อยู่กับผู้ชายคนอื่น เป็นเพราะฉันไม่รักคุณแล้ว ฉันเป็นแบบนี้ เจ้ากี้เจ้าการ ฉันไม่เชื่อ คุณมองตาฉันแล้วพูด
看着我的眼睛说。
ไม่เชื่อ คุณ แบบนี้โอเคไหม เรื่องที่จะไม่มองคุณ เพราะฉันไม่รักคุณแล้ว ฉันมองคุณแล้วรู้สึกขยะแขยง คุณทำกับฉันแบบนี้ คุณเอารักของเรา ถือว่าเป็นอะไร ถือว่าเป็นอะไร ถือว่าคุณสมควรแล้ว ตลอดหลายปีนี้ฉันไม่เคยรักคุณเลย ฉันเป็นเด็กกำพร้า ฉันแค่ต้องการยืมจากคุณ ปีนขึ้นไป กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ก็แค่จิตรกร เป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างนี้ไม่เป็นความจริง ไม่ ทุกอย่างนี้ไม่เป็นความจริง พอแล้ว พรุ่งนี้ตอน 10 โมงเช้า เจอกันที่สำนักงานทะเบียน นางเอกของเรื่อง คุณทำแบบนี้กับฉันได้อย่างไร ฉันจะทำให้คุณเสียใจ นางเอก ดูเหมือนว่าแบบนี้ ความจริงแล้วฝูหลิงเซียวยังรักคุณอยู่มาก คุณไม่ต้องทำเลย ทำแบบนี้ นางเอก คุณแน่ใจจริงๆหรอว่า กับฝูหลิงเซียว มาถึงจุดนี้ได้หรือ ถ้าตอนนี้ยอมแพ้ สิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้ ก็จะไร้ประโยชน์หมด แย่แล้ว ฉันลืมพกทะเบียนบ้าน นางเอก ฉันรู้ว่าคุณจะกลับมา ฉันรู้ว่าคุณจะไม่ทิ้งฉันไป นางเอก อย่าทิ้งฉันไปได้ไหม ฝูหลิงเซียว ฝูหลิงเซียว ให้เราสนุกกันในคืนสุดท้ายนี้เถอะ พี่หลงเซียว เซินม่านคุณ คุณมาที่นี่ได้อย่างไร พี่หลงเซียว คืนที่ผ่านมา ฉันตั้งใจว่าจะมาดูคุณ ผลปรากฏว่าคุณเมา พวกเราเป็นอะไร ไม่เป็นไร พี่หลงเซียว ฉันรู้ว่านี่เป็นแค่ความบังเอิญ แต่คุณสบายใจได้ ฉันจะทำอะไรดี ไม่มีอะไรรู้สึกเกิดขึ้น คุณก็ไม่ต้องรับผิดชอบกับฉัน รับผิดชอบ พรุ่งนี้เวลา 10 โมงเช้า เจอกันที่สำนักงานทะเบียน เซินม่าน ฉันจะรับผิดชอบต่อคุณ แต่ตอนนี้ฉันต้องไปทำบางอย่างก่อน เรื่องที่สำคัญมาก หลิงเซียวเหอ
李小哥，李小哥。
ซูเฉียนเฉียนอีกแล้วคุณ
又是你。
คุณรอฉันอยู่นะ ขึ้น ขึ้น เขามาแล้ว พันธะ พันธะ ไปกันเถอะ เฉียนเฉียน กรุณา คุณไม่ต้องติดตามใกล้ขนาดนั้นหรอกนะ ฉันไม่ได้จะทำร้ายเธอสักหน่อย ฉันไม่มีอะไร ฉันทำเองได้ ชู้ของคุณ ทำไมไม่มาล่ะ ซูเฉียนเฉียน เมื่อคืนหลังจากที่คุณไป มาหรือเปล่า เขาลืมไป แบบนี้ก็ดี มันเป็นไปไม่ได้ ฉันมีเหตุผลอะไร กลับไปอีกครั้ง เรื่องมันถึงจุดนี้แล้ว ฉันยังจินตนาการอะไรอยู่ คืนเมื่อคืน โชคชะตาสำหรับคู่สามีภรรยาของเรา จบจริงๆ ถั่ว ทำไมคุณไม่เซ็นล่ะ คุณรู้สึกไม่มั่นใจอะไร ตัวหนังสือเซ็นแล้ว ปล่อยออกไป นี่ไม่ส่งผลกระทบ เรามาหย่ากันเถอะ ไม่ส่งผลกระทบ งั้นก็ทำตามนั้นเลย เธอไปรอข้างนอกก่อนนะ ขอบคุณ เจ้าเยเว่
赵月，
แสนแสน ฉันอยู่ตรงนี้นะ แสนแสนระวังนะ ตาบอดหรือไง เธอเป็นบ้าหรือ ข้ามถนนไม่ดูรถหรือไง เธอมองไม่เห็น นี่คือเฉินอวีฝาน ของขวัญวันเกิดที่ส่งให้แสนแสน มันมีค่ามากนะ ดีมาก คนรักนอกใจส่งให้เธอใช่ไหม หลายปีมานี้ ฉันรู้สึกว่าฉันเข้าใจเธอผิดจริงๆ หลิงเซียวพี่ชาย หลิงเซียวพี่แสนแสนอยู่ไหน ฉันอยากขอโทษเธอ เซินม่าน เพื่อนมหาวิทยาลัยของหลิงเซียว แสนแสนพี่สาว แสนแสนพี่สาวฉันขอร้องเธอ อย่าเลิกกับหลิงเซียวพี่ชายเลยได้ไหม เมื่อคืนเราได้นอนด้วยกัน นั่นก็แค่เรื่องบังเอิญ ไม่ได้โทษเขาจริงๆ เมื่อคืนชัดเจนว่า คือฉันกับหลิงเซียวอยู่ด้วยกัน ซูเฉียนเฉียน แมนแมนตอนนี้มองไม่เห็น เธอยังผลักเธออีกเหรอ ทำไมเธอถึงใจร้ายแบบนี้ คนตาบอด แสนแสนพี่สาว ฉันมาขอโทษเธอด้วยใจจริง ทำไมคุณถึงต้องทำแบบนี้กับฉัน เซินม่าน ตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัย คุณชอบฝูหลิงเซียวมาตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนี้ก็แอบมองการแต่งงานของเรา ยังใช้วิธีการแบบนี้อีก ฉันไม่อนุญาตให้คุณพูดเสื่อมเสียเกี่ยวกับม่านม่านแบบนี้ ซูเฉียนเฉียนคุณคนนี้เห็นแก่ตัวสุดๆ ไม่ได้เป็นอะไรเลยเมื่อเทียบกับม่านม่าน เขาช่วยฉันตอนที่ฉันเจ็บปวดที่สุด ตอนที่ฉันต่ำต้อยที่สุด เขาบริจาคกระจกตาให้ฉัน แล้วคุณล่ะคุณทำได้แค่เหยียบย่ำความรู้สึกของฉัน กระจกตาที่เธอบริจาคให้คุณ คุณบอกว่านั่นคือกระจกตาที่เธอให้คุณ แล้วซูเฉียนเฉียนทำทุกอย่างเพื่อคุณนั้นมันคืออะไร สิ่งที่เธอทำให้ฉัน อะไรล่ะ หรือว่าทำให้ฉันต้องขายหน้า หรือว่าตอนที่ฉันเจ็บปวดที่สุด ทิ้งฉันไป คุณรู้ไหมว่าสุเฉียนเฉียนเธอ เจ้าเยเว่ คุณถึงกับทำแบบนี้เพื่อปกป้องเซินม่าน มาพูดกล่าวโทษซูเฉียนเฉียนแบบนี้ ซูเฉียนเฉียนแอบนอกใจในระหว่างการแต่งงานก่อน ปัจจุบันฉันตกหลุมรักคนอื่น มีปัญหาอะไรไหม พอเธอฝูหลิงเซียว ถ้าเป็นเช่นนั้น งั้นฉันขออวยพรให้พวกคุณมีลูกเร็วๆ รักมั่นคงตลอดไป นั่นย่อมเป็นเรื่องธรรมดา ม่านม่าน เราแต่งงานกันเดี๋ยวนี้เลย ดี จริงๆ แล้วคนมีความรักก็มักจะได้อยู่ด้วยกัน ฝูซวงประสบอุบัติเหตุทำให้ตาบอดในปีนั้น ถูกบริษัทกดดัน ยังถูกภรรยาที่เห็นแก่ตัวทิ้งไปในขณะนั้น คือคุณเซิน มอบให้เขาอย่างไม่ลังเล บริจาคกระจกตา ฝูซวงยังใน2 เดือนนั้น ใช้กลยุทธ์ที่เด็ดขาดของเขา นั่งอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงในกลุ่มบริษัท ใช่แล้วใช่แล้ว แม้ว่าเซินจะมองไม่เห็นในตอนนี้ แต่พวกเขายืนอยู่ด้วยกัน แทบจะเป็นคู่ที่ perfect เป็นคู่ที่เกิดมาเพื่อกัน แค่ได้อยู่กับพี่หลิงเซียว แกล้งตาบอดจะนับเป็นอะไร คุณเซินม่าน คุณที่จะแต่งงานกับคุณฝูหลิงเซียวไหม ไม่ว่าจะยากจนหรือร่ำรวย ไม่ว่าจะเจ็บป่วยหรือสุขภาพดี จะคอยอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป จนถึงนิรันดร์ ฉันยินดี คุณฝูหลิงเซียว คุณแต่งงานกับคุณเซินม่านไหม ไม่ว่าจะจนหรือร่ำรวย โรคภัยไข้เจ็บหรือสุขภาพดี คอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ใช้ชีวิตร่วมกันในวันข้างหน้า ฉันยินดี ตอนนี้ เธอควรจะดีใจที่ได้หลุดพ้นจากฉัน และเต็มไปด้วยความสุข ขอให้สนุกสนานเถอะ ระวังบันได หยวนหยวน คุณบอกว่าหลังจากที่ฉันจากไป ฝังที่นี่เป็นอย่างไร จะเขียนอะไรในหลุมฝังศพ เสี่ยวเซียน วันนี้เป็นวันแต่งงานของคุณฝูหลิงเซียว คุณไม่ไปจริงๆ หรือ จะให้คนที่รักที่สุดเห็นฉันในสภาพแบบนี้ คุณเซินม่านเป็นคนหลอกลวง ไปเถอะ เสี่ยวเซียน เสี่ยวเซียน คุณเซินม่านเป็นคนหลอกลวง เธอไม่ใช่คนที่ให้คุณบริจาคกระจกตา นี่คือสิ่งที่ซูเฉียนเฉียนส่ง มีเพียงคนตายเท่านั้น จะไม่มีวันพูดความจริง ซูเฉียนเฉียนนี่คือสิ่งที่เธอเลือกเอง หมอ ผลตรวจเลือดเป็นอย่างไร ฉันต้องบอกคุณว่า ข้อเท็จจริงที่ร้ายแรงกว่านี้ คุณตั้งครรภ์มาได้2 เดือนแล้ว อะไรนะ เด็ก เป็นคืนที่แล้วหรือ ฉานฉาน คุณฝู ห้องตรวจซ้ำด้านตามัวอยู่ทางนั้น ต่อให้เป็นซูเฉียนเฉียนจะทำไม เราไม่มีความจำเป็นที่จะเจอกันอีกต่อไป คุณฝูรอแป๊บ หมอจะมาที่นี่เร็วๆ นี้ คนเมื่อกี้ถ้าเป็นซูเฉียนเฉียนจริง ทำไมดูโทรมขนาดนี้ ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ใจดีบริจาคกระจกตา ให้คนที่เธอรักมากที่สุด หวังว่าเขาจะสามารถมองเห็นได้อีกครั้งแทนฉัน ขอให้คุณโชคดีตลอดไป นี่คือเขียนของฉานฉาน ฉานฉาน คุณฝู ฉานฉาน
浅浅。
ไม่อยากเห็นคุณ เพราะว่าฉันไม่รักคุณแล้ว แค่เห็นคุณก็รู้สึกขยะแขยง คุณบ้าหรือ ข้ามถนนไม่รู้จักดูรถหรือไง คุณฝูหลิงเซียว ให้เราทำตามใจเถอะ นี่คือคืนสุดท้ายแล้ว ฉันน่าจะคิดถึงเรื่องนี้ซะตั้งนานแล้ว เธอคอยปกป้องฉันมาตลอด และฉัน เฉียนเฉียน เฉียนเฉียนเธออยู่ไหน เฉียนเฉียน เฉียนเฉียน คุณฝู เมื่อกี้ต้องเป็นเฉียนเฉียนแน่ๆ หามันเจอช่วยฉันหามันหน่อย คุณฝูคุณใจเย็นๆหน่อย ฉันจะส่งคนไปตรวจสอบเลย ไปเร็ว นานมากแล้วนะเฉียนเฉียน
苏浅浅。
เซินม่าน คุณอยากทำอะไร ในคืนงานแต่งงานของฉัน ส่งข้อความหาคุณฝูหลิงเซียว คุณนี่มีวิธีการที่ดีจริงๆ ข้อความอะไร ฉันไม่รู้ อย่าทำเป็นไม่รู้ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ คุณแค่อยากจะเปิดเผยฉันใช่ไหม เปิดเผยคุณ ในคุณหน้าด้าน แอบอ้างเป็นฉัน คุณควรรู้ดีว่า จะมีวันหนึ่งที่ถูกเปิดเผย ผู้ชายที่ฉันชอบ ฉันจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มา เฉียนเฉียน ปกติคุณจะหายไปเองอยู่แล้ว ฉันก็จะไม่ใส่ใจคุณแล้ว แต่คุณยั่วยวนเขาซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำไมคุณต้องส่งข้อความหาเขา ทำไมคุณถึงมาเปิดเผยฉัน ฉันถามว่าคุณอยากทำอะไร ฉันจริงๆไม่รู้ คุณพูดอะไรอยู่ ข้อความอะไร ในเมื่อฉันตัดสินใจแล้ว หย่ากับฝูหลิงเซียว ฉันไม่สามารถหันหลังกลับได้อีกแล้ว คุณคิดว่าฉันจะเชื่อคุณหรือ ซูเฉียนเฉียนฉันบอกคุณนะ ถ้าคุณไม่ตาย ก็จะรักษาความลับนี้ตลอดไปได้ ฉันและพี่หลิงเซียว ก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป เซินม่านคุณใจเย็นๆหน่อย เซินม่าน คุณทำแบบนี้ไม่ได้ การทำแบบนี้เป็นเรื่องผิดกฎหมาย ฉันตั้งครรภ์แล้ว ฉันกำลังตั้งครรภ์ลูกของฝูหลิงเซียว อะไรนะ คุณตั้งครรภ์ลูกของเขา
贱人，贱人！
แล้วคุณก็คงอยู่ที่นี่ไม่ได้อีก คุณจะทำอะไร สวัสดี ซูเฉียนเฉียน สวัสดี คุณถึงกับอยากจะบอกข่าวนะ สวัสดีซูเฉียนเฉียน
苏浅浅，喂，苏浅浅。
คุณฝูได้พบแล้ว ตามที่คุณซูกล่าว โทรศัพท์ที่เพิ่งโทรไป เราเจอแล้ว ตำแหน่งดาวเทียมของเธอ อยู่ที่โกดังร้างทางเหนือของเมือง รีบพาคนไปกับฉันเถอะใช่